อ๋อครับเพราะว่า
เจอ
ตัวที่ทำให้ดวงมันลดกำลังลงไปก็คือโรงโง่นี่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ความจริงปีนี้ตัวคิ้วที่มันเดินเข้ามามันก็ไปหาตัว
ถ้าผมไปติดตอนที่เจ๊ไก่อันแรกแต่ว่าก็มันคนละเฟซบุ๊กกัน
อืม
อิ่วด้วยนะตัวคิ้วที่มันเข้ามาเนี่ย
เออมันมีสองเฟซมันมี
เออเอาใหม่
มันก็ไปหาตัวอิ่ว
มันตั้งได้ด้วยเหรอมันตั้งสองเฟซในอันเครื่องเดียวกันได้ด้วยเหรอ
มันแต่มันก็ทำให้โง่เนี่ยมันกำลังมันลดลง
ได้
แต่ชัยสัวอวงอยู่ไม่เป็นไร
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
ไอสัวอวงไม่เป็นไรใช่ไหม
มาแล้วใช่ไหม
การเงินยังแข็งแรง
ถูกต้อง
การเงินยังแข็งแรง
ถูกแล้วนะ
อ๋อ
แล้ว
ชัยสัวอวง
ปีหน้าเนี่ยเอี้ยงโง่สุกเนี่ยนะเขาจะได้รับ
ไปคนละเฟซกัน
อันนี้ถูกแล้วเนาะ
เงินก้อนใหญ่ๆเลย
ถูกต้อง
อืม
อ่าอ่า
เงินเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ
อืม
อ่าครับ
การค้าเกี่ยวข้องกับต่างประเทศอันนั้นดีเยี่ยม
คนละเฟซกัน เนี่ยพออาจารย์ไปซื้อมือถือให้เขาตั้งเฟซสองอัน
อ๋อ
ใช้งานทำได้
ตังเอาตังมาก่อนเลย ตังยืมตังซื้อเครื่องดื่ม
อ่ะ
แต่ผมอาจารย์อธิบายใหม่รอบได้ไหมครับ อธิบายใหม่รอบผมฟังไม่ทัน
อ๋อฟังไม่ทันเลยเอาใหม่
ครับครับ
น้ำยิ้มเกิดเดือนศุกร์ยิ้มจุ้ยเกิดเดือนศุกร์ในฤดูกาลที่เดือนศุกร์มีกำลังสูง เดือนศุกร์มีกำลังสูง เขา
ดินมีกำลัง
ดินมีกำลังสูงขับขึ้นโผล่ขึ้นราศีบนด้วย แล้วน้ำยิ้มนี่มีตัว ไปให้กำเนิดมีทองซิงไปให้กำเนิดแปลว่าซิงก็หวงสัวก็หวง พอซิงหวงสัวหวงเป็นคนเก่ง พอซิงหวงสัวหวงเป็นคนเก่งแล้วรูปดวงเป็นเสียกัวแสชัย
ไม่มาแล้วใช่ไหม
เขาเป็นคนเก่งเก่งกล้าสามารถสูงสูง ปีที่แล้วดวงเดินไม่ดี1 ปีตอนนี้เขาเดินอยู่ตัวโง่อยู่
อ๋อ อีแกชื่อมหะ
แต่ปีที่แล้วเนี่ย
โอเค
อุปสรรคเยอะ อุปสรรคเยอะเพราะจือโง่ชงอีกแก่ฮะแต่ปีนี้อุปสรรคหายแล้วอุปสรรคหายแล้ว มีทองมาเกิดน้ำเยอะๆแต่ว่าโง่สุขาห้วยโง่สุขาห้วยอันนี้ดีมากๆซิงหวงใช้หวงซิงหวงใช้หวง หน้าที่การงานการเงินเจริญก้าวหน้าอย่างสูง
เรียกว่า ตัวเองก็แข็งแรงนะ
ถูกต้องแล้วปีหน้า
รับสวดไหวสวดก็มีกำลัง
หยิมจุ้ยแล้วเป็นฮะเป็นอิงโง่สุขช
อะไรเละ
โอ้โห
งหลักวันชงหลักวันการค้าต่างประเทศยอดเยี่ยม
อืม
ปีหน้า
มาข้างนอก
ดวงแบบนี้เป็นคนใจใหญ่ด้วยใช่ไหม
ใจใหญ่ใจกล้าใจนักเลงทำงานตั้งแต่อายุน้อยๆรับผิดชอบสูง
ใจถึง อืม อืม
ดวงนี้จะมีคู่ตอนเมื่อไหร่อาจารย์
ดวงนี้มีคู่ตอนเมื่อไหร่ดวงนี้มีคู่ตั้งแต่จริงๆมีคู่นานแล้วเนี่ย
ตัวบีเหรอ
รูปดวงเขาสวยสดงดงามเห็นไหม เสียกัวแสใช้เสียกัวแสใช้ใช้เป็นกุยนางฮะเข้าหลักวัน
ลูกก็ต้องดีเลย
ลูกก็ต้องเก่งด้วย
ลูกเก่งลูกเก่งลูกดีลูกเก่งลูกดีเมียก็ดี
โอ้ยคนอะไรจะดีไปหมด
อิจฉาอีกแล้ว
อูชีใช้ไล่ปังจ๋อ
พ่อแม่ทำบุญมาดีนะเนี่ย
อ้าวแน่นอน
ลูกดวงใหญ่ลูกดวงแบบนี้เป็นลูกดวงใหญ่
เนี่ยรูปดวงใหญ่ ที่เขาบอกตัวโป๊ยีก็แบบนี้แหละ
เดิน
แต่ใครเรายังไม่รู้มีคุณสมคิดรู้คนเดียว
จาน
เดี๋ยว
ลูกนี้ถ้าเกิด
เดี๋ยว
แล้วเดินตัวน้ำขุยเข้ามาทำไง
เดินปีจอไหนี่จะดีไหมอาจารย์
อ๋อ น้ำกุยเข้ามากุยมาฮะนี่เขาขยายกิจการเพิ่มขึ้น
มาฮะโบ ไม่เสียหาย
ไม่ได้เสียหาย กิจพอรูปดวงเขาเดินดีการค้าเขาใหญ่เขาก็จะขยาย
แล้วเดินดินซิงอ่ะ
เดินดินซิงตอนนี้อายุเยอะแล้วเขาก็เปลี่ยนให้ลูกทำงาน
ซิงสุขชม
สิงหวงแล้ว
เนี่ย
ถูกต้อง
หวง
ตรงนี้เปลี่ยนให้ลูกทำงาน
อาจารย์ครับถ้าสมมติว่าดินถ้ามองเรามองอีกด้านหนึ่งนะฮะดอนด้านอายุ44ตัวบูตัวกุยมาเนี่ยตัวเกียบมาเนี่ยเกียบมันหาไอตัวสุกไอตัวโบไปเนี่ยเท่ากับว่าธุรกิจเขาโดนเอาไป
ตัวโบ
ไม่
ได้ไหม
ขยาย
ขยาย
มาช่วยกัน
ทำไมถึงมองเป็นขยายอาจารย์
ทำ
อาจารย์ถึงมองเป็นขยายอ่ะ
ร่วมกับเพื่อนร่วมกับพี่น้อง
เพราะว่าตัวเนี้ยดวงนี้มันแข็งแรงแล้วไม่ต้องการเสริมน้ำแล้ว
เออ
แล้วโบกุยฮะโบกุยฮะเนี่ยนะ มันก็จะมีการลงทุนร่วมหุ้น
ไม่ใช่คู่แข่งเอาธุรกิจไปนะ
อย่าง ไม่
หรือจะมองว่าทองมันแข็งแรงแล้วก็มีน้ำมาช่วยถ่ายเท
เมื่ออดีตเท่าที่เราเห็นบริษัทตอนนี้ใหญ่โตพอใหญ่โตหนักๆเข้าต่อไปก็ ต่อด้วยมหาชน เนี่ยถ้าเปรียบแบบเก่านะตรงนี้ก็คือจะเป็นมหาชน นึกออกไหมนึกออกไหมมันจะเป็นแบบนี้ เราสังเกตง่ายๆพอตรงนี้เป็นอิงโง่สุขชงหลักวันแล้วการค้าต่างประเทศเจริญรุ่งเรือง พอเจริญรุ่งเรืองใหญ่ขึ้นมันแล้วตรงนี้ฮะมันก็แปลว่า ขยายใหญ่โตขึ้นไปอีก
ยิงสุชง
ห้ามมองว่าคนอื่นเอาไป
ก็คล้ายๆว่า มีคนมาร่วมหุ้นไอ้ตัวกุยเนี่ยมาร่วมหุ้นทำกับธุรกิจเพิ่มขึ้นอีก
ใช่ ถูกต้องเพราะอันนี้คือการขยาย
แล้วว่ากุยเบ้านี่ก็ยิ่งดีอาจารย์
เอาดีสิเพรา
คือ
โชคลาภก็ยิ่งเพิ่มขึ้นอีก
พอฮะแล้วขยายเราดูให้ดีๆสิไอตัว เบ้ากุยนางของหยิมจุ้ย
คือเรามองว่าสวมันตันอยู่แล้วมีคนมาช่วยได้
นึกออกไหม ใช่ ใช่
นี้ถ้าเดินเปียโง่ ไป
เปียโง่ก็ยิ่งดีเพิ่มสัวกำลังสูง
สวมันกำลังสูง
คือรูปดวงที่เดินมาอย่างเนี้ยใช้ได้หมดเลย
คือมัน
ฮะ
เป็นเกียบมาปีมาไวจรมันไม่ได้เกียบในรูปดวงถูกไหม
ตัวซิงอย่างเดียว
ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นซิงสุขชงที่ไม่ดี
ดวงเท่าแก่ใหญ่
แต่อาจารย์ก็ซิงอิวฮาเหมือนกันนะ
ถูกต้อง ซิงสุขชงซิงอิวฮะ ตรงนี้เราต้องดูว่าธุรกิจมันอยู่ตรงนี้
50-50
ธุรกิจมันอยู่ตรงนี้
ต้องดูปีจรละ
แล้วในระหว่างที่ดวงมันเดินเข้ามาอย่างเงี้ยลูกคนนี้เขาจะมีลูกเก่งแล้วลูกช่วยทำงาน ลูกจะช่วยทำงานเนี่ย
คนรู้ว่าพ่อกำลังจะอาจารย์ไลฟ์สด
คิกสัวคือดาวลูก แล้วคิกสัวเป็นเองซิง
ดวงนี้มีเอกซิกหลายตัวนะอาจารย์
ถูกต้อง
มีทั้งชิกตัวมีทั้งเกียร์ตัว
คือตัวเองมีกำลังแต่สวก็มีกำลัง
มีกำลังไปหมดเนี่ยมันเลยหมุนเวียนได้
มันก็เลยรับได้ อะไรมาก็ได้หมด
พอกันพอกันเขาเรียกว่ากำลังพอกัน
นั่นแหละนั่นแหละถูกต้อง
อะไรมาก็ได้หมด
แต่ว่าเดินไปเปี้ยถ้าราศีบนนี่เขายิ่งเจริญรุ่งเรือง
โชคลาภไง
แน่นอน
ยิ่งปลายปียิ่งโชคลาภใหญ่เลย
อืม
เปียโง่ตรงนั้นเต็งดี
เนี่ย เราสังเกตดูรูปดวงคนดีๆเนี่ยมันเดินอย่างนี้แต่รูปดวงคนไม่ดีเนี่ยบางครั้งมันเป็นแบบนี้ช่วงนี้จังหวะดีได้เงินเยอะ แล้วก็หลอกให้ขยายแล้วก็ลงเหวไปเลย
ขึ้นขึ้นลงลง
นั่นคือดวงที่ไม่ดีแล้วมันหลอก
อืม
น้ำกุยมาดีน้ำยิ้มมาก็ไม่เสียหาย
อืม
ไม่เสียหาย ไม่เสียหาย
เท่ากับมาช่วยกับถ่ายกำลังทองด้วย
ถูกต้อง
ไม่ได้อย่างเดียวคือทอง
แต่
เพราะทองมันเยอะแล้วมันเป็นได้
คือคนเนี้ยเป็นเพื่อนของลูกชายเรียนด้วยกันที่ออสเตรเลียเรียนด้วยกัน
ใช่ เออ
วัยเด็กเนี่ยพ่อแม่ก็คือลำบากนะ
เออ
ลำบากแล้วก็ดันลูกไป
มาเดินทอง
เป็นคนฮ่องกงนะคนนี้คนฮ่องกง
อ๋อฮ่องกง
แล้วดันลูกไปหากินแถวแถวออสเตรเลียเลยแล้วก็เรียนไปด้วยทำหากินเองอะว่าง่าย
ถูกต้อง
หากินเองก็ชีวิตก็ค่อนข้างจะแย่เหมือนกันลำบากต้องดิ้นรนหน้าดูเหมือนกันตอนซิงกับอิ่วตอนนั้นอะ
ช่วงไฟเตี้ย
เออ
ตอนซิงอิ่วเนี่ยน้ำมันเยอะเกินไป
หรือเปล่า
น้ำเยอะเกินไป
ลำบากแต่ว่ามันพอมันซิงก็เดินทางนะ แล้วก็มาอีกบีตอนนั้นยังหาทางไม่เจอนะอาจารย์
เออ
ตัวไม้ตัวนี้ก็ยังหาทางไม่เจอว่า
เออ
จะทำอะไรก็ ปลายปีประมาณปีโบสุกช่วงนั้นอ่ะก็มายืมเงินลูกชายบอกว่าจะถ่ายทำร้านอาหาร
อืม
นะมาเมืองไทยเลยมาเมืองไทยกับลูกเมียเลย
เออ
มาขอยืมเงินแล้วก็จะไปตั้งภัตตาคารแล้วก็ไปทำภัตตาคาร พอทำภัตตาคารเสร็จปุ๊บ ปีที่แล้วเนี่ย อีแก่ฮะใช่ไหมอาจารย์
อืม
ถ่ายไม่ออกรัฐบาลบอกให้ปิดร้าน
โควิดมา
เออ
ขายของไม่ได้แต่ขาย
เออ
ขายออนไลน์ป่ะ
แบบ ออนไลน์ได้
อ๋อยังมี
แต่เปิดร้านไม่ได้
เขาขายออนไลน์ใช่ออสเตรเลีย
ก็เท่ากับว่า อึดอัดอ่ะอึดอัดใช่ไหมชื่อก็ชงโง่ด้วยก็คือต้องเหมือนเลี้ยงต้องเลี้ยงภาระไปเรื่อยๆมาปีนี้อ่ะจีอยู่ที่อีกใช่ไหมก็ยังไม่ดีขึ้นฮ่องกงก็ยังไม่ดีขึ้นนะอาจารย์
อืม เออ
ยังไม่ดีขึ้น
ซิงหวง
ผมเลยบอกว่าปีหน้าเนี่ยมีอาจจะมีโชคนะก้อนใหญ่ๆก็พูดง่ายว่าอาจจะมีคนมา
เออ เออ
เซ้งร้าน
มาลงทุน
หรือเขาขายร้านไป เช่าโชคลาภก้อนใหญ่หรือพ่อแม่เนี่ยมรดกตกมา ให้สามารถคือขายมรดกไปอ่ะมาตู้เขาได้ ผมก็บอกว่าไงนะมีโชคลาภก้อนใหญ่ๆแต่ ผมคิดไม่ได้ว่าไม่เหมือนอาจารย์ตรงที่ตัวกุยเนี่ย คือบอกว่าไอ้ตัวโง่เนี่ยเป็นโชคลาภก้อนสุดท้ายนะต้องเก็บไว้นานๆนะ
อืม
แต่สำหรับความคิดอาจารย์บอกว่าโบกุยห้าเนี่ยเขาขยายธุรกิจแต่สำหรับผมคิดว่าโบกุยห้าเนี่ยมันเหมือนธุรกิจโดนเขาแย่งไป
ไม่หรอก ขยายได้
อ๋อกลัวจะขายกิจการนะ
ไม่ไม่ไม่
เขากำลังจะเหมือนขายกิจการไง
ไม่เฮียก็กลัวว่า
ไม่ขยาย
มันจะไม่ดี
มันจะดีตรงเนี้ยแหละใหญ่ตรงเนี้ยแหละ
แต่มันจะหลุดแล้วไงอาจารย์
แต่หนูก็มองไปว่าเออโบกกุยมัน
ปี
มันจะหลุดอยู่แล้วเพราะว่าอันนั้นข้างบนกุยนี่ 44แล้วไง
กุยไป งานมันจะหลุดมือไหม
อีกกุยเบ้าประมาณกุยเบ้าแถวๆนั้นอ่ะ กุยเบ้าเวลาไวจรกุยเงี้ย
กักซิง กักซิงกักซิงเข้าสี่สิบ
39 มันก็ใกล้จะออก
ใกล้จะออกจากโง่ไปแล้ว
มาตัวโง่แล้ว ตอนนี้มันยังไม่ดีนะอาจารย์
โบ
ประมาณ
เนี่ยแหละปีหน้าดีปีหน้าดีดวงพวกกันนี้ขึ้นเวลาเอาขึ้นเร็วนะ
ใช่อาจารย์ถ้าเข้าใจแล้วอันนี้ ถ้า44เข้ากุยใช่ไหมไวจรปีจรเป็นกะซิง
กะซิง
อ๋อปีกะซิงปีกะซิงไม่ดีปีนั้น
ซิงสุมันชง มันพังไงอาจารย์
ปีถ้าดวงนี้พังพังปีกะซิง
ใช่ผมดูอย่างตรงไปถึงตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่กะซิงพัง
ผมดูถึงตรงนั้นก็เลยว่า
ก็ดี
ถ้าโบก
ไอ้เงินตรงนี้กำ
ก็
ถ้าโบกกุยฮะไม่เสีย
ดีๆนะ ใช่ กำดีๆแต่ผมไม่ได้ดูแบบอาจารย์ตรงนั้นนะ
เออ แต่กะซิงเสีย
กาซิงเสีย
เสียปีกะเสียซิงปีหนึ่ง
เฮียก็ดูย่อยไว้แล้วใช่ไหมดูปีจรย่อย
ใช่ใช่ดูปีย่อยไปแล้วใช่
เสียปีกะซิงปีหนึ่ง
ก็เลยบอกเขาบอกว่าไอ้เงินก้อนนี้ที่มาปีหน้าเนี่ยนะเก็บ
อ๋อซิงสุกชง
ให้ระวัง
ไว้ดีๆให้เก็บ
ไม้กะก็
เทียงขัดปีชง
ไว้ดี
เออเทียงขันปีชง
เทียงขัดปีชง
ให้ระวังปีนั้นปีหนึ่ง
ๆให้เก็บไว้ดีๆเพราะว่าธุรกิจมันจะไปแล้วเนี่ย
เอางี้มองงี้ได้ไหมกักซิงขายไปพอเขารู้จะแยกเขาก็ขายขายเสร็จแล้วเริ่มต้นตอนปีกุยใหม่
อีแล้วก็อีกจีเปียโง่เขาขึ้นใหม่
วันจรกุยใหม่ อืม
อ๋อไอจีเปียงใช่ใช่
เออพอกัส
เขาก็อาจารย์ไปทำธุรกิจใหม่เอาเงินที่ได้เก็บไว้เนี่ยไปทำธุรกิจใหม่
ถ้ากาซิงพังเขาจะลุกขึ้นมาใหม่แล้วลุกเร็วด้วยไอ้ดวงประเภทนี้ลุกเร็ว
อ่า อ่า ไฟมาแรงมากเลย
ถูก
โหคุณพ่อนี่ ให้ลูกชายให้ยืมเงินแล้วพ่อยังเป็นที่ปรึกษาให้อีกนะ
เขาก็ต้องถามผมว่ามันไปได้เปล่าอะไรเงี้ย
ไม่เขาก็ ต้องถามพ่อเราว่าให้เขายืมไปเขาจะเสียไหม
มันไปได้ให้ระวังปีกาซิ
เขาก็ต้องถามเราว่าเอ้ยมันจะไปได้ไหมเราก็ต้องมีแนวทางบ้างนิดหน่อยนะ
เออ
ว่าเอ้ยควรจะอย่างนี้นะเราต้องเดินยังไงอะ
อืมใช่
แนวทางการเดินไง
ถ้าก็ถือว่าช่วย
คือโป้หยีซีเถียวอาจารย์สุดยอดที่สุดแล้วคือมันให้ไฟฉายเราสองทางนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ถือว่าได้ช่วยคนด้วยนะ
เราถึงรู้ เส้นทางไง
ใช่
ถ้าเราไม่รู้เส้นทางหรอก บางทีกำลังจะพังมันก็ ลุยใหญ่เลยใช่ไหม
ไม่เป็นไรอาจารย์ธรรมชาติไม่เป็นไรหรอก
บางทีมันกำลังจะรุ่งดันถอยอ่ะใช่ไหม
ตามธรรมชาติ
อันนั้นโป้หยีมันเป็นตัวนำทางที่ดีมากใครมาเรียนโป้หยีเนี่ยสุดยอดที่สุดแล้ว
หนูยังทึ่งเลยโอ้มัน
หายากมาก
สนุกสนุก
เราหาที่เรียนยากมากยกเว้น
ไม่มันตีออกมาได้แล้วมันตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะฮะ
วัดหลักสอง
หลักสาม
ไปรักษารักษา
โอ้ยอย่าหายไปหนึ่ง
หายไปหนึ่ง
หายไปหนึ่ง
บวกหนึ่ง
หายไปหนึ่งหายไปหนึ่ง
หลักสองบวกหนึ่งหลักสองบวกหนึ่ง
อาจารย์ครับถ้ากัสซิงไม่ดีเนี่ยอีก10 ปีข้างหน้าที่อีก10 ปีป่ะที่มันเดินเปียซิงอ่ะ
อีก3 ปีเอง
14 ปีป่ะเปียซิง
ไม่กะซิงตัว
อีก 12 ปี
เปียโง่กะซิงเปียโง่
กุยเนี่ยกะซิงตัวกุยเนี่ยปี
เขาใจเปียโง่เขาดี
อะไรปีจร
ไม่
แต่
เริ่ม
เขาเลย
พอตอนเดินเปียซิงใหม่อ่ะ
จะงงกันละ
เขาอ่านข้ามช็
อันนั้นจะดีไหม
เปียซิงเหรอ
อตไปแล้ว
เปียซิง มีไหมมีเปียซิง
เปียซิงตรงไหน
ไม่อีก 10ปี
เขาอ่านข้ามช็อต
มีแต่เปียโง่
เปียโง่เปียโง่เต็งดี
ไปแล้ว
ปี69ใช่ไหม
ไม่เขาบอกอีก 10 ปีขึ้นไปอ่ะ
เลยไปอีกมองไปอีก 10 ปี
อ๋ออีกรอบนะ
เอ็มปีเท่าไหร่
อีกรอบหนึ่งเปียซิงตอนนั้นจะดีไหม
เอซิงซิงเท่าไหร่
ผมว่าไอ้หยินซิงคู่นี่ไม่ดีแล้วล่ะ
ใช่สิ้นสุกมันชงแล้ว
ใช่เขาเดินน้ำทองน้ำไม่ได้แล้ว
ก็มันจะเข้ายินซิงพอดีเปียซิงที่ผมบอก
ไม่ดีไม่ดี
เชื้อน้ำไม่เอาแล้วด้วยน้ำก็ไม่เอา
ไม่ดีไม่ดี
เฮีย
แล้วด้วย
ใช่
กสินครับเฮียกสินเฮียกสิน
น้ำไม่เอาแล้ว
เฮียกสินจ๋า
ก็สิน
รบกวนขอกระดาษหน่อย เอากระดาษหน่อย
อ๋อนี่ไง
ขอกระดาษ
ทิชชู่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 
นี่
พูดปุ๊บกระดาษคนที่มาจากต่างประเทศกระดาษไม่รู้ต้องทิชชู่
เฮ้ย
ปีสี่ สี่สาม
อุตส่าห์ไม่ให้อะไรรบกวนใครครับ
ไม่เป็นไรธรรมชาติธรรมชาติ
41 ค่ะอาจารย์ 41 41
ปีนี้ 11
อาจารย์วัยเด็กลำบากนะเตือนทองนะ
อ่ะเดินทองลำบาก
บาก มาเข้าปุ้ยหยีเขาก็ยังดูหน่อยดูดีหน่อย
ดวงนี้ต้องดิ้นรนต่อสู้ตั้งแต่เด็ก
ตอน 56กับเปียซิงเนี่ยมันจะเข้าไวจอนซิงพอดีนะมันจะแย่มาก
งั้นซิงสุกชงพังหมดแล้วตอนนั้นพัง
พังหมดเลยน่าจะเลิก
ตรงนี้พังหมดแล้ว
พังหมดแล้วไม่ควรจะนั่นแล้ว
เปียซิงพอดีมันต้องเลิก
คราวนี้ดูเดินตัวจีผมก็ว่าจีสิงฮะจียูทิวนะผมก็ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวจีนะ
ตัวจี
นะ น้ำมันพุ่งแรงนะ
ไม่ตัวจีไปได้เพราะพวกนี้ใช้เป็นกุยนางเดี๋ยวมีตัวช่วย
ใช่เป็นกุยนางอย่าง
ตัวช่วย
พ่อเขาดีมั้ยใช่พ่อคอยส่งเสริมตลอดเลย
โอ้ยแต่คนฮ่องกงนี่นะ เวลาเขาพ่อแม่เขาต้องดิ้นรนหาเงินเนี่ยทำงานหาเงินนะเขาดันลูกไปนอกหมดเลยนะเขาไม่เอาไว้นะ
เขาต้องการให้ไปก้าวหน้า
ใช่คือคุณต้องไปหาทางเอง
อืม
อืม
ลูกถึงจะแกร่ง
ใช่ใช่ถึงแกร่ง
เลี้ยงลูกอยู่ในอ้อมอกอ้อมเอวเลี้ยงแล้วไม่รู้จักโต ถึงเวลาหาเงินไม่ได้ฆ่าตัวตายอย่างเดียว
นะดูนี้แปลกพอตอน43กุยบ้านี่รวยมากพอกัดซิงนี่ขายของขายกิจการเลย
คือถ้าคุณรู้ดวงจีนแล้วคุณรู้ว่ากะซิงมาเนี่ยจะพังนะกุยว่าคุณหยิมเอียงกุยเบ้าคุณต้องเรียบขายก่อน
ก็เตรียมขายแล้ว
ใช่ใช่
ถ้าคุณไม่รู้พอถึงกะซิงเนี่ยคุณไม่เหลือเงินเลยอ่ะ
พอถึงสุดท้ายแล้วมัน
ไม่เพราะจริงๆเขาถึงจะเริ่มมีตังค์ไงเริ่มได้เงิน
เจ๊งไม่เหลือเงิน อ่า
มันพลิกไม่ทันแล้วนะ
กุยเบ้าก็เตรียม กิจการขึ้นสูงสุดก็ขายเลย
อ่า
ถูกต้อง
แล้วการซิงก็อยู่เฉย
แต่เนี่ยผมดูว่าไอ้แก แกชื่อสิงคิวมาเนี่ยโควิดมาเนี่ยเขาก็เริ่ม ผมว่าเหนื่อยนะเหนื่อยนะแล้วก็เลยคิดว่าตั้งแต่ไปไม่ไหวว่ะแล้วพอดีจังหวัดหยิมเอี้ยงมาเนี่ย
ถดถอย
ไอ้คุก คนใดคนหนึ่งเนี่ยเพื่อนคนใดคนหนึ่งหรือพี่น้องเนี่ยมาบอกเฮ้ยมึงขายกูเหอะอะไรเงี้ยนะแล้วราศีล่างเป็นเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยก็เลยอ่ะตัดสินใจอ่ะ ผมคิดว่านะหยิมเอี้ยงกุ้ยเบ้าเนี่ยมีสิทธิ์โอกาสที่ขายไปมากกว่า
นั่นแหละ
เออ
ขายให้เพื่อนไป
พอขายแล้วพอเลยกะซิงเดี๋ยวเอาใหม่
ใช่
ๆไม่ตั้งใหม่
ใช่ถูกต้องแต่เปียโง่เนี่ยเอาใหม่แน่นอน
อย่างโง่นี่มหาศาลเลยมหาศาล
ใช่เปียโง่นี่มาใหม่แน่นอน
มันต้อง
เขาอาจจะไปทำอาชีพอื่นก็ได้อาจารย์ใช่ไหม
รู้ให้มันรู้จังหวะเนาะ
ใช่ คือผมก็บอกเขาบอกว่าหยินโง่กุ้ยเบ้านะถ้ามีโอกาสขายทิ้งไปแล้วเอาเงินขึ้นมาแล้วเก็บกำไว้ก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน
แต่มันก็เหลือ
เออแต่ผมก็มองว่ากุ้ยจีหยิมซิงเนี่ย
ตัวเดินดีไม่ดีนะ
ไม่ดีแล้วไงบอกว่าให้ใช้กำนานๆหน่อย เพราะว่าโอกาสต้องใช้ยาวแล้วไง ใช้ยาวแล้ว
ปี ปีกะซิงอ่ะเสียแน่นอนแล้วเลยจากนั้นมันดวงเนี่ยใช้ได้แล้วถนนเดินอย่างนี้ยังไม่เสียหรอก
เออ
ใช้ได้คนพวกนี้เก่ง คนฮ่องกงเก่งจะตาย
ใช่ใช่คนนี้แม่ง ลื่นไหลมาก
ฉลาดมากฉลาดมาก
เขาอึด
ลื่นไหลมาก
เจ้าเล่ห์ด้วย
ไม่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 เขาไม่ถึงกับเจ้าเล่ห์นะ
สู้คนไทยไม่ได้หรอกดูดิ
ไม่
ไปหลอก
แต่ปากตรงไปตรงมา
ไม่ครับ
หลอกผัวญี่ปุ่น
พูดตรงไปตรงมา
อืม
หลอกให้หมดตัวแล้วอาจารย์
แล้ว
หลอกผัวญี่ปุ่น
ตอนวัยเด็กใช่ป่ะไอ้อิ่วกับซิงตอนนั้นอ่ะเขาไปผจญภัยอยู่ในออสเตรเลียใช่ป่ะตั้งแต่เด็กเลย เขาก็ไปเป็นลูกมือกุ๊กบ้างลูกอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเรียนรู้ไอ้วิธีการกับข้าวไง
อืม ทำอาหาร
ถึงได้เป็นกุ๊กได้ไง
อืม
คือตอนนี้ก็ไปลงทุนที่ไหนอะเฮีย
อยู่ฮ่องกงไง
อ๋อกลับมาที่ฮ่องกง
เออแล้วปีที่แล้วก็ไอ้พวกเด็กนักเรียนที่มันเยอะๆกันเห็นป่ะ
อ๋อมันมีประท้วงมันก็แย่แล้วแต่ฮ่องกงมันแย่แล้วแต่
เออ โอ้โหเละเทะไปหมดเลย
ใช่ร้านเละเทะไปหมดเลย
รายเละเทะไปหมดเลย
ร้านเละเทะไปหมดเลย
อืม หนูนึกว่าอยู่ออสเตรเลียอยู่
ไม่กลับมาแล้วกลับมาที่อยู่นี่แล้ว
ธาตุน้ำเขาเก่งอยู่แล้ว
เออว่องไว
อืมคนธาตุน้ำมีกำลังด้วยสวกก็มีกำลัง
คนเนี้ยลื่นไหลนะ
ใจถึงอ่ะ
อืม ดีที่ว่ามันมีดินโบมาขั้นเขาไว้ทำให้เขาอยู่ในร่องในรอยนะถ้าไม่มีโบมานะผมก็ว่าเละเทะเหมือน
อืม
ก็ใช่เด็กถึงบอกว่า
กัน
ใช่
ดินมันก็มี
เชื่อใจไม่ได้เชื่อใจไม่ได้
ดินก็มีประโยชน์อยู่ในดวง
ใช่
มีประโยชน์
ก็ผมดูว่าคน
เพราะว่าทองมันเยอะเหลือเกิน
ก็ถามว่าคนคนนี้เป็นไงผมบอกว่าคนที่ใช้ได้นะเพราะไอ้ดินโบมันกั้นน้ำอยู่เนี่ยมันอยู่ในร่องในรอยไม่เหลวเป๋วไง
เป็นคนมีระเบียบวินัยอยู่ มีคนมีระเบียบวินัยอยู่
เออใช่ไม่เหลวเป๋วไงเชื่อใจได้เอาไงว่าเชื่อใจได้
แต่พูดจาขวานผ่าซากไปหน่อย
เซียกัวมีเป็นตัวดีเนี่ยก็คือพูดง่ายว่า เป็นเองซิงเนี่ยก็คือว่าเซียกัวเขามี เป็น
สมองลุ่มลึก
ฉลาดมีความ
ลุ่มลึก
แต่เฮียเซียกัวไม่ค่อยมี
สามารถ
ควบคุมนิสัยด้วย
กำลัง
เออฉลาดมีความ
ควบคุม
เซียกัว
สามารถ
อุปนิสัยในตัวนะ
มีกำลังไหม
อ่ะ
เฮียว่าเซียกัวมีกำลังไหม
เซียกัวจริงถามจริงๆมีกำลังไหมแต่ไม่มีกำลังแต่มีความสำคัญ
อืม
อ่า
เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นตัวถ่ายเทน้ำตัวเดียวเลยที่มีนอกนั้นไม่มีแล้วใช่ไหม
อืม
เพราะว่าน้ำยิ่งพอเรามันมีกำลังแล้วมันอยากจะถ่ายเทใช่ไหมมันจะต้องถ่ายเทไปที่ตัวอิฐเพื่อไปเกิดโชคลาภไงไฟดินอะไรเงี้ยว่าไป
ถ้าอย่างนี้เฮียว่าเซียกัวมีกำลังไม้อีกเอาไม้อีกตอนเดือนก๊าซซิงไม้อีกมาประกอบไม้กะอย่างนั้นมัน ทำให้มันไม่ล้มทีเดียวปะ คง กิจการอาจจะไม่ล้มคืนทีเดียว
คราวนี้ กลายเป็นว่า
ไม้อีกไม่ได้เกาะไม้กะไม้กะพิฆาตดินโบ
เออ เออไม้กาดมันจะพิฆาตดินโบแล้วซิงค์มาชงสุขธุรกิจไปมากกว่าตรงนั้นอ่ะ
ทำร้ายมันทำร้ายใช่ไหมไม้กะมาทำร้ายดินโบ
อ่า ใช่ใช่
ตัวควบคุม
แสดงว่าอีกสีก็จะยิ่งรวยเพราะว่าอีกสีอ๋อช่างฉายได้มากขึ้นแล้วก็มีกุ้ยนังมีคนมาช่วย
ใช่ไอ้จีเปียงว่าอาจารย์ก็บอกว่าเกิดมาล่ำเกิดมาทำธุรกิจใหม่ไง
อืม
โชคลาภมาแล้วไง โชคลาภมาเยอะๆแล้ว ก็ได้ตรงนั้นอีกช็อตหนึ่งนะ
ใช่
อีเปียงโง่เต็งบีตรงนั้นอีกช็อตหนึ่งเอออีกช็อตหนึ่ง
ตรงนั้นอีก ได้เยอะ
ใช้มีกำลัง
แต่ผมว่าเขาอาชีพเป็นกุ๊กแล้วก็คงหนีไม่พ้นเรื่องนี้แหละ
ใช่
ทำร้านอาหาร
เออทำภัตตาคารอ่ะ
ประเภททำพอมันรุ่งก็ขายกิจการไป
มีลูกยังอยู่นี้จริง
มีลูกคนหนึ่ง
พอรุ่งก็ขายกิจช่วงจังหวะที่ไม่ดีก็ขายกิจ
ลูกคนเพิ่งเกิดเขา ก็เขามาถามผมไง ลูกชายมาถามผมเพราะว่าเนื่องจากว่าเดือนวันที่24 กุมภาเนี่ย
ลูกก็ต้องดีแหละเพราะว่ามันใช้
ปี56เนี่ยลูกเขาอายุ8 ขวบไงเขาก็เลยมาถามว่าดวงนี้พ่อเขาเป็นไงบ้าง
ไม่ไม่ใช่ลูก เออ
เพราะว่าตอนนั้นแต่ตอนนั้นก็ไม่พูดถึงเลยตั้งแต่ตอนปีโบสุกเนี่ยมายืมเงินไปแล้วก็หายไปเลยเงียบไปเลย ไม่ค่อยได้คุยกัน
ใช้ไหมแล้วใช้ไหม
คือหมายว่าเขาคุยกันแต่เขาไม่ค่อยมาบอกผมว่าเกิดอะไรขึ้นไงคือหลังจากนั้นเลยไปแล้วก็เลย
อ่า คือมาถามแค่ว่าให้ยืมดีไหม
ตอนนั้นมาถาม
อ่า
ไงว่าจะยืมดีไหมก็ยืมก็เคยยืมก็ยืมแล้วก็เราก็ว่าคนนี้มันไม่เสียหายหรอกเพราะมันมีโบคุมอยู่ไง
อืม
มันไม่ใช่เด็กเก้ไง ก็เลยให้เขายืมได้
คืนคืน
แต่ธุรกิจมันก็ยังไม่ค่อยดีไง
คืนยังอ๋อยัง
ยัง
อ๋องั้นต้องรอนู่นถึงจะคืนได้
ใช่ใช่ ธุรกิจไม่ค่อยดีไง
ตอนหยินอิงกุยเบ้า
ก็บอกว่าไอ้หยินเอี้ยงกุ้ยเบ้าถ้าขายได้ขายไงเพราะมันเอี้ยงโง่สูงมันจะได้เงินก้อนใหญ่แล้วไง
เขาขายให้ลูกเมียป่ะล่ะ
อ่ะ
เขาขายให้ลูกเมียไหม
ไม่ โอ้ย เขาทำที่กรุงเทพเยอะแล้วรับไม่ไหวแล้ว
อืม
กุยเบ้ามันน่าจะขายมากกว่าหยินอิงไม่น่าขาย
หยินเอี้ยงมันเป็นเอี้ยงโง่สูงนะ เอี้ยงโง่สูงนะวัยจรโง่ใช่ไหมแล้วไอ้หยินปีจรเอี้ยงใช่ไหม
เขาได้เงินเขาคงยังไม่ขายเราน่าจะขายกุยเบ้ามากกว่า
เออ
โอมาฮะ
ทำไมพี่ถึงขายกุยเบ้าไอ้โบกุยฮะใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
กิจการแล้วก็ไอ้นั่นด้วย
ถูกเก็บ
เราอิ่วชง
อืม
ถูกเก็บเอาไปใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนบอกให้ขายไปแล้วมึงต้องมาใช้หนี้กู
อ่า
อย่างนี้นั่งแย่
เอา เอาเอาข้างๆนี่
ไม่แต่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเพื่อนหน้าเลือดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพื่อนหน้าเลือดใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่สั่งให้เขาขายเพื่อว่าจะได้เอาเงินคืนนะแต่ว่าเราดูว่าไอ้กะซิงมันไปละ
มันไปไม่รอด
เขาเข้าใจไงก็
ใช่ป่ะ
แล้ว
อ้างเหตุผลว่าเดี๋ยวไปไม่รอดนะจริงๆกูจะเอาเงินคืนเดี๋ยวมึงไปไม่
ใช่
จริงๆเพื่อนหน้าเลือดใช่ไหมเพื่อนหน้าเลือดใช่ไหม
รอดเดี๋ยวกูจะได้เงิน
อ๋อ
เพื่อนหน้าเลือด ไม่รู้
พิงเลยเฮียเอาเอาหลังพิงพี่ต้น
ไม่เคยรู้พูด
ก็แทงไม่ยั้งเลย
อย่าเผลอนะแทงกันเองนะจะบอกให้
อ้าวก็ตีฮะยืมเงินมาตั้งนานแล้ว
เออ
4-5 ปีแล้วควรจะได้แล้ว
ไอ้ก็ดีมาแทงไม่ยั้งเลย
ไม่มีมิตรมีศัตรูอะไรนะจำไว้นะ
ไม่อยากร้านดอกที่หยอกเล่นตีเฮีย
อ่า
มันก็ในเมื่อตือเฮียรู้เรื่องดวงเขา
นั่นแหละเขาล้มไปก็ขึ้นใหม่ได้
อืม
ใช่ใช่ใช่
ดวงนี้ขึ้นได้
พี่โอนั่งข้างหน้าไม่เหงาเหรอพี่โอ
เอามาเหรอ คุณโอมาด้วยเหรอ
เขา เขารับฟังข่าวสารรอบด้าน
ไม่ พี่โอพี่โอเฮียโกตินี่เงียบ
ไม่เขานั่งหน้าเขากลัวโดนแทง
เพื่อนเฮียโกศิจะน้อย
เปลี่ยนดวงไหมครับ
เอาดวงต่อไปเนาะ
ยัง
ปิด
เอา